ทุกท่านครับ ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง
この感さ。
เจ้ามินี่ไม่ใช่มอนใหม่ด้วยซ้ำนะฮะ ก็แค่ เหมือนจะเป็นมอนส้มธรรมดานะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกว่ามอนทุกตัว ที่เคยเผชิญแล้วแบบเพิ่งอัปเดตเข้ามานะฮะ คือยังไงดีอะ แต่ก่อนเราซ้อมมันอย่างเดียวอะคราวนี้มันน่าจะซ้อมเราบ้างแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ เอาละ มันเป็น Arc Tem หรือเปล่า เพราะผมรู้สึกว่าในเว็บอะมันบอกว่าเป็น Arc Tem นะ แต่แบบ ทำไมมันไม่เหมือน Arc Tem เลยวะ คือ โอ้ ตัวโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เลย เชี่ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากๆ โอ้โห สูงไม่เท่าขามันด้วยซ้ำอะ Holy shit โอ้โห โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยอะ เดี๋ยว จริงๆผมควรจะเปิดฮับนะ ตอนแรกผมว่าจะไม่เปิดแล้วล่ะ แต่ว่าผมกลัวโดนตีทีเดียวแล้วตายห่า เฮ้ย มันคำรามแล้ว ไอ้นี่ด้วยเหรอ ตอนแรกไม่รู้ เดี๋ยวกูผิดไปละ กูผิดไปละ กูต้องเปิดฮับว่ะ กูผิดไปละ กูผิดไปละ ฮับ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  ฮับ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  โอ้ยอ่อนแล้ว โอเค ไม่แรงเท่าไหร่นะ ตอนแรกผมนึกว่าจะตีแรงมากอะไรประมาณนี้ ว้าวเฮ้ย อันนี้แรง อันนี้แรง มีความรู้สึกเหมือนสู้เอลเดอร์ยังไงไม่รู้นะ เฮ้ย มีพื้นสะเทือนด้วยเหรอ เฮ้ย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  มึงมีด้วยเหรอพื้นสะเทือนเนี่ย โอ้ my god มันเหมือนมันมีท่าเดิมๆนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์มันมีซ้อนเข้ามาด้วยนะ โอ้ยตีไม่โดน ขอตวัดก่อน น้อยได้เกตไหม โอ้ดูอะไรเต็มพื้นเลยเนี่ย เกจาการ์ดแมทเทียล เย็ดแค่มิสซิรี่โอ้โห เฮ้ยนี่เป็นของใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย Zero item Holy shit อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย มันคืออะไรไอ้สโตนไม่เกี่ยว อุ้ยเต็มพื้นเลยอะเย้แค่คืออะไรเนี่ย โอ้ my god แม่งทำผมเสียเวลามากเลยผมมัวแต่เก็บเลยอะแบบ <coughs> ไม่ได้สนใจผ้าคลุมเลยผมใส่อยู่นี่หว่า ถอดออกเลยแล้วกันไม่มีประโยชน์ละ โอ้ my god ตัวแม่งใหญ่มาก ตัวแม่งใหญ่สุดๆเลย เฮ้อ โอ้ shit ผมไม่ได้เล่นนานมากนะจริงๆผมรู้สึกว่าผมเคาน์เตอร์ไม่ได้แน่นอนเพราะงั้นผมจะไม่พยายามเลยนะ เกรดแดงหน่อยจ้า หางมันตัดได้ไหมนะผมรู้สึกว่าผมไม่เคยตัดหางมันมาก่อนเพราะมันจะตายก่อนเสมอเลย ตัวไม่โคตรใหญ่เลยอะดูดิ ดูจากมุมกล้องอะใหญ่มากอะ อาจจะเพราะมันกินไอ้นี่เข้าไปด้วยแหละมั้งผมเลยรู้สึกว่ามัน มโหฬารมากเลยตอนนี้ เสียบเสียบเสียบ เซตนี้ผมคมขาวผมเหลือเฟือนะ โอ้เต็มหน้าจ้ะ โอ้โหดอกนี้ครึ่งหลอด ใครมาอีกตัว เดวิดจอถามจริง เชี่ยแล้วมันจะติดอาวุธไหมเนี่ย เดวิดโจโอ้โหไอ้เชี่ยอันนี้ไม่ตลกละอันนี้ไม่ตลกละอันนี้ไม่ตลกละ เฮ้ยผมอยากเห็นนะว่าเดวิดโจมันจะ มาคาบจากการหรือเปล่านะ ดูไซส์ดิครับดูไซส์ดิแม่งคนละเรื่องอ่ะ แล้วมันไม่สนใจด้วยซ้ำอ่ะมันไม่กล้าสู้อ่ะไม่กล้าบวกอ่ะ โอ้ยแต่นี่ผมว่ามันเข้าโหมดข้างกันนะเนี่ยตายว่ะเย้ยอะไรวะเนี่ยสุดยอด เคยพบไม่เคยเจอ โอ้ my god โอเคไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละ ไม่เล่นละ shit man โคตรเถื่อนเลยอ่ะโอ้โห โอเคผมเอา Ancient มาก่อน โอ้ my god อันนั้นนะผมว่าท่าใหม่ของมันแน่นอนนะฮะที่อยู่ๆมันก็แบบ ตีรัวๆตีรัวๆแบบนั้นนะ โจถ้ามึงใจอ่ะมึงไปสู้กับมันหน่อยเหอะไอ้เหี้ย อย่าทำมาทำเป็นเห่าใส่กูไอ้ห่า รู้มึงปอดมึงเห็นตัวมันใหญ่ขนาดนั้นดูไม่ตามด้วยโอ้โหแม่งเหมือนรู้งาน ผมไม่ยักกระจำได้ว่ามันพิ้วขนาดนี้นะเนี่ย ขอเติมดีกัน เสียงอะไรอีกอะ ตัวอะไรอีกอะเสียงอะไรอีกอะ โอ้ผมตีไม่ได้เลยเดี๋ยว เชี่ยตีโคตรแรงเลยด้วย นี่มันมาล้างแค้นพวกเราทุกคนจริงๆนะฮะเนี่ยร่างเนี้ยของมันเนี่ย เชี่ยแรงสัตว์ วัดเอาเกตมาเฮ้ย เอาเกตมาโอ้ยเกตไม่มี โอ้ Temporal Mantle ผมได้มาละโอเค อุ่นใจขึ้นมาหน่อย แต่ก็จังหวะที่มันอ้วกนะฮะมัน drop material เยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมต้องคอยสังเกตแหละ แต่มันน่าจะกลับไปกินแหละครับ โอ้ my god แต่เอาจริงๆนะผมอยากเห็นโจคาบเจ้าตัวนี้มากเลยนะไซส์ขนาดนี้นี่คือมันแบบ มันจะเหมือนเป็นคลาวที่ถือดาบของ <laughs> ถือดาบใน Final 7อะคือแบบดาบใหญ่ๆอะไรแบบนั้นอะ เชี่ยแม่งเดินหลบด้วยโอ้โหแม่งรู้งานที่หมายเลย โอ้ยมาล้มอะไรจังหวะนี้คุณ โดนเว้ย โอ้ เสียบไปหนึ่งที เปิดตูมตามเข้าไป ให้เหมือนหนังไมเคิลเบย์ โอ้ยสั่นสะเทือน มีดูดเลือดเว้ย โอ้ย โอ้สามีตัวหลบแล้วนะ โจมาเหรอใช่จริงด้วย ร่วมปาร์ตี้เหรอจ้าโจ แม่งมาช่วยแน่เลยสองคนนี้แม่งแอบรักกัน แอบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เออดีแล้วล่ะให้มันหนีไปก่อนผมก็รู้สึกจะ ต้องรับมีดแล้วด้วย ตอนแรกก็ว่าจะไม่รับเลยนะคือแบบคมขาวมันยังพอเหลือๆนะแต่ ให้ตายเถอะ ไม่ถึกมาก Elder บางตัวผมยังฆ่าได้เร็วกว่านี้ <laughs> เออมันไปกินอะไรแล้วล่ะกินไดโนเสาร์แล้วล่ะ เดี๋ยวมันก็จะต้องตัวใหญ่ๆแล้วมันก็จะมาอ้วกใส่เรา ยังเว้ย โอ้ยิงพลาดไปเม็ดหนึ่ง แล้ว โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทันเมื่อกี้ผมอุตส่าห์มีจังหวะผลักดาบได้แล้ว เสียบหน้าไปหนึ่งทีไม่โดน โหเสื้อขาดเราวิเมนทัลสุดยอด เคาน์เตอร์โดนจ้า วู้ ผมอยากลองจับมันนะแต่พูดถึงไม่รู้จะมีจังหวะให้จับหรือเปล่า เฮ้ยมันกระเพรกแล้วกระเพรกเพรกกระเพรกกระเพรก จับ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  จับดิ โอ้ยกดผิด เรียบร้อยไปนู่นแล้ว เฮ้ยยังไม่ไปนี่หว่า โอเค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 กับดักอยู่ไหนกับดักกับดักกับดัก กับดักผมอยู่ไหนอะหาไม่เจอ โอเคเจอละ เย้ โอ้ เกรทจาการ์ที่ตัวใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีมานะฮะแต่ว่าในเว็บมันเขียนว่า Arctem นะก็คือ เป็นมอนส้มนั่นเองนี่คือเป็นมอนส้มตัวแรก ที่ไม่ใช่ Elder Dragon เลยนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่ามัน ก็แข็งแกร่งจริงๆในเรื่องของพลังโจมตีนะฮะแล้วก็ มันมีลูกเล่นแปลกๆที่ใส่เข้ามาเยอะพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ ท่าสตัน หรือว่า แบบ ท่าโกรธที่มันตีเร็วมากๆนะฮะแล้วดูดาวดูระดับของมันเนี่ยคือไม่ธรรมดาแน่นอน voucher ให้มา2อันเลยโอ้ แล้วก็มี field ticket 3นะฮะอันนี้ เอาไปแลกคูรุยากุดรอนเหรอ เดี๋ยวอันนี้ผมจะอัปเดตรวบยอดทีเดียวไปกับอีเวนต์ Anniversary ครบรอบ1ปีของเกม Monster Hunter World ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่ายังไง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและชม gameplay นี้นะปกติผมก็จะทำมอนส้มอยู่เสมอๆแหละแต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษสำหรับผมจริงๆนะโห โห my god ไอเม็ดที่ผมเก็บมานี่คือแบบ มันคือ gem ทั้งหมดเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดอ่ะโอเคผมรู้แหละว่ามันเป็นเม็ดขยะขยะทั้งนั้นแต่แบบ ถ้ามาเล่นหลายๆรอบมันก็ได้เยอะมากเลยนะเยอะแบบเยอะมากๆเลยทีเดียว นี่มันตัวแจกเพชรเลยนี่หว่า สุดยอดอ่ะ ผมรู้สึกว่าไซส์มันน่าจะทุบสถิติเลยอะ เฮ้ยไม่ทุบสถิติฮะแสดงว่าใน USJ คงใหญ่กว่านะผมก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ